gpx Razer สองร้อยยี่สิบ ติดตั้งหัวโชคแต่ง คลิปนี้จะแนะนำการติดตั้งหัวโชคแต่งนะครับ ในรุ่น razer สองร้อย ข้างซ้ายผมจะทำการติดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่ข้างขวา ซึ่งซ้ายขวาเนี่ยมันเหมือนกัน จะถ่ายข้างขวาให้ชมข้างเดียวแล้วกันนะครับ น็อตหัวด้านบนเนี่ยจะใช้เป็นเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ ตัวนี้เมื่อขันจนหลวมแล้วก็เอามือหมุนได้เลยครับ ทีนี้พอมือหมุนจนหลวมแล้วนะ ให้กดตัวแผงคอบนนี่นะครับ ลงนะฮะ อ่ะกดลงนี่นะครับ มันก็จะโผล่แกนด้านในขึ้นมา ให้เห็นตัวแกนจุดนี้นะครับ ที่มันจะเป็นบากร่องไว้เนี่ยนะฮะ ตัวแกนด้านในจะใช้เป็นเบอร์สิบสี่ อ่า แนะนำใช้เป็นตัวแบนๆหน่อยนะครับไม่งั้นมันจะเสียบเข้าตรงนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมใช้ตัวหนาแล้วเสียบเข้าไม่ได้ ต้องใช้เป็นตัวแบนๆนะครับ แล้วก็เอาเบอร์สิบสี่เนี่ยนะ เสียบเข้าไป ข้างบนเบอร์ยี่สิบเอ็ดเหมือนเดิม แล้วก็ทำการขัน ยันกันไว้นะครับ อ่ะ นี่นะครับ มันก็จะแยกกัน โดยที่มือซ้ายเราจะจับไว้ก่อน ถ้ารวมแล้วก็เอามือขันออกได้เลยอ่า นี่นะครับ แกนตัวนี้นะเกลียวยาวนะครับ ตัวหัวโชคตัวใหม่เนี่ยนะครับ กับตัวเก่าเทียบกันดู อ่า ทีนี้ตัวใหม่เนี่ยนะครับ จะไม่มียางตัวนี้นะ ให้เราถอดยางจากตัวเดิมเนี่ย เอามาใส่กับหัวโชคตัวใหม่เรา นี่ครับ ตัวนี้นะ มันจะเป็นยางกันน้ำมันซึมออกมานะครับนะเสียบเข้าไปตรงนี้เอายางใส่เข้าไปแล้วก็มันจะมีเกลียวตรงกลางนี่ครับ ขันเข้าไปตัวแกนนี้ ก็จะใช้เป็นเบอร์สิบสี่ด้านล่างนะครับ ข้างบนเป็นเบอร์สิบสี่นะขันให้แน่นเหมือนเดิมครับ อ่า ทีนี้เราก็จะดันแผงคอนะครับอ่า ดันขึ้นไปด้านบนเพื่อให้หัวโชคเนี่ยมันจมลงเข้าไปด้านล่างนะครับ จมลงไปจนชนเกลียวนะ อ่า พอชนเสร็จแล้วเราก็เอามือหมุนเข้าไปก่อน เขย่ารถนะครับ เขย่ารถขึ้นลงขึ้นลงเพื่อให้เกลียวมันไม่ต้องแน่นมาก เราจะได้ใช้มือหมุนไปเรื่อยๆก่อน เพราะถ้าใช้เครื่องมือเยอะก็อาจจะเป็นรอยตรงสีสีดำได้ อ่า ตึงมือ โอเค ตึงมือแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะใช้เป็นเบอร์ยี่สิบสองนะครับ ขันตัวสีดำนี่นะ ขันจนแน่นตึงมือไปเลย อ่า แล้วก็ตามด้วยเก็บเบอร์สิบสี่อีกรอบหนึ่ง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดหัวโช้คในรุ่น razer สองร้อยยี่สิบ นะครับ นะปากจะหลุดเป็น จี อาร์ สองร้อย อยู่เรื่อยเลยนะครับ เพราะว่าปกติทำแต่ จี อาร์ สองร้อย นะฮะ อ่า นี่นะครับ ก็ดู รู้สึกว่าดูมีออร่ามากขึ้นนะครับสำหรับ หัวโช้คแต่งที่ มีสีสันนะ อันนี้ดูไกลๆนะครับ อ่า อ่ารถตัวนี้สภาพจะดู ล้นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าจริงๆเราติดโช้คเนี่ยช่วงข้างบนเนี่ยติดหัวโช้คเนี่ยฮะ เราไม่จำเป็นต้องถอดพวกนี้ออกก็ได้นะครับ ถอดแค่แฮนด์ตัวเดียวออก นะ เพราะไม่งั้นมันจะชนกันนะครับ โอเค ส่วนนี้ผมจะทำอย่างอื่นอยู่นะครับ ก็เลยต้องรื้อไว้ก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปแนะนำการติดตั้งตัวนี้นะครับ หัวโช้คแต่งในรุ่น razer สองร้อยยี่สิบ นะครับ